มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะก็เพลงคนสุดท้ายนะของอัสนีวสันต์นะครับนะมาท่อนนี้นะครับนะจะเป็นท่อนที่อ่า เป็นท่อนนี้นะครับนะฉันเคยบอกกับเธอหรือยังว่าเธอมีความหมายเพียงใดนะครับนะอ่ะมาลองต่อกันนะครับนะอ่ะนะครับขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้ นะครับดูช้าๆนะครับช้าๆนะครับนะเป็นอย่างนี้ เบสสายห้า นะครับแล้วก็ จับ บี เซเว่น นะครับเป็นอย่างนี้ สายสี่สายสามโอเคให้มาต่อกัน ขอ บี เซเว่น อ่าต่อไปนะครับนะนี่มาตรงที่ช่องสี่อย่างนี้นะครับนะสายสองช่องสี่ นะครับ แล้วก็เลื่อนไป เนี่ยนะครับนะ ว่าเธอนะครับนะ แล้วก็เลื่อนนิ้วก้อยมาที่ช่องเจ็ดสายสองนะครับแล้วจับ G G sharp ไม่ได้ไว้ นะเบสสายห้านะครับ นะแล้วนี่ก็จะเป็นคอร์ด C sharp minor นะครับนะ ว่าเธอมีความหมายเพียงใด แล้วก็ นะครับมานิ้วก้อยเนี่ยกดสายหกช่องเจ็ด นะครับนะ อ่าเป็นนี้ โอเคไหมอ่านะครับนะเพราะมารวมกันเป็นอย่างนี้ โอเคไหมอ่าต่อไปนะครับนะ นะครับเป็น นะครับ แล้วมาช่องเจ็ดนี้ช่องอดีตสายสอง นะครับแล้วเบสสายหก นะครับอย่างนี้ นะครับเป็น แล้วก็มาจับคอร์ดที่คอร์ด E นะครับนะเป็น โอเคไหมอ่านะครับนะเมื่อกี้รวมกัน แล้วกด E แล้วก็เหมือนเดิม อ่ะเพราะอันต่อไปนะครับนะ ให้ทาบนี้ ทาบช่องสอง นะก็ดีเป็นเป็นคอร์ด เป็นคอร์ด บี เซเว่น ไป นะครับ ต่อไป นะครับอ่าดูใหม่ โอเคไหมอ่านะครับเป็นแล้วก็จบด้วย C sharp minor นะครับนะเป็น อ่าต่อไปนะครับนะ เบสสายห้า อ่ะนะครับนะ อ่ะเบสโทษเดี๋ยวเป็นเบสสายหกนะครับนะผมจะเริ่มที่ F sharp minor ก่อน นะครับดูนะแล้วก็ช่องสี่ แล้วก็เบสสายห้านะครับนะ แล้วคอร์ด บี เซเว่น แล้วผมจะจบที่ harmonic ช่องเจ็ดนะครับนะต่อจากเมื่อกี้นะครับนะก็เป็น อ่าให้รวมกัน C sharp minor อ่านะครับนะอ่ะถ้ามันรวมกันก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ไป C sharp minor ต่อไป อ่านะครับนะก็คราวนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะติดเหลือท่อนฮุกกับท่อนโซโล่นะครับนะก็เดี๋ยวอ่า เพื่อนๆเนี่ยนะครับนะลองไปย้อนไปดูสองคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะก็จะมีมีท่อน intro นะครับนะแล้วก็เป็นท่อนเนื้อร้องท่อน A นะครับนะอันนี้ก็เป็นเนื้อร้องท่อน B นะครับนะเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาต่อท่อนฮุกให้นะครับนะแล้วก็จะมีแถมท่อนที่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าโซโล่ไว้นะครับในคลิปนี้จะผมจะทำไว้ประมาณน่าจะประมาณ ห้า ห้าตอนด้วยกันนะครับนะอ่ะในตอนนี้นะครับเป็นท่อนท่อนอ่าท่อน verse ที่สองนะครับลองเอาไปฝึกดูก่อนนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเอา intro กับท่อน A มาต่อกันนะครับนะได้ไปครึ่งเพลงแล้วนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ